ผมหยิกไม่ใช่ปัญหาการเลือกทรงต่างหากที่สำคัญ ผมได้รวมทรงที่เกิดมาเพื่อคนผมหยิกทั้งแบบปล่อยแบบเซตหรือแบบไม่ไดร์ก็รอด ทรงแรกเป็น curly crop skin fade ทรง crop สั้นๆ จะช่วยให้เราจัดการความชี้ฟูส่วนเกิน โดยยังคงความหยิกหยักโศกแบบธรรมชาติเอาไว้ได้ ทรงที่ สอง เป็น texture curly fringe มีความยาวด้านหน้ามากกว่า crop ลงมาถึงบริเวณคิ้วเหมาะกับคนที่ผมหนาและต้องการความพริ้วแบบธรรมชาติ ซึ่งการดันผมด้านหน้าลงมาถึงคิ้วจะทำให้โหนกแก้มดูเด่นขึ้นและดึงจุดสนใจไปอยู่ที่สายตา ทรงที่ สาม เป็น curly mullet burst fade ด้านข้างเหมาะตั้งแต่คนผมหยักโศกธรรมดาจนไปถึงหยิก ทรงที่ สี่ คือ afro ไม่ชอบตัดบ่อยปล่อยฟูไม่ต้องเซตต้องทรงนี้เลย curly slick back เปิดหน้าผากนอกจากจะทำให้เราเปลี่ยนลุคแล้วยังทำให้เราดูภูมิฐานขึ้นอีกด้วย ใครไม่ชอบเสยหลังนะครับ เรายังสามารถเสยขึ้นข้างบนแบ่งแสกกลางหรือแบ่งแสกตามธรรมชาติของเราได้อีกด้วย อีกทรงที่ผมว่ามีเสน่ห์มากเลยคือ grown out crop ความยาวด้านบนไม่สั้นและไม่ยาวจนเกินไป ด้านข้างก็มีความยาวที่พอดีพอดี ผมหยักโศกปานกลางไปจนถึงหยิกมากก็สามารถตัดได้ ส่วนการเซตสำหรับคนผมหยิกผมหยักโศกนะครับควรจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความชุ่มชื้นนะไม่ว่าจะเป็นครีมจับลอนก็จะทำให้ลอนดูชัดขึ้นอย่าง pomade หรือเจลผลิตภัณฑ์ที่มี base เป็นน้ำนะครับก็จะทำให้ผมดูตรงมากขึ้นเปลี่ยนลุคเราได้นั่นเองครับ